สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลย ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการ โปรโมชั่นพิเศษ 3 องค์ 300 บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชม ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ วันนี้รายการที่ 1 เริ่มกันที่พระซุ้มกอรายการนี้เลยนะคะ นี่เป็นรายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 2 นะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เอาแบบนี้ดีกว่า เอาแบบนี้ดีกว่า เอาเป็น 3 เหรียญนี้นะคะ เป็นรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ พระซุ้มกอ รายการที่ 4 หลวงพ่อลุ่ง เหรียญนี้แล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ วันนี้ก็จัดชุดไปให้บ้างแล้วนะคะ แต่หมดไป อันนี้ 4 นะคะ รายการที่ 4 รายการที่ 5 เหรียญกรมหลวงชุมพร อันไหนแบ่งได้หนูแบ่งให้เลยนะคะ รายการที่ 6 พระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวสีทอง นี่เอาไป 3 องค์นะคะ อันนี้รายการที่ 7 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นหนุมานนะคะ ปิด 3 รายการ 300 เหมือนเดิมนะคะพี่ปิดรายการเดียว 200 บาทนะคะ บอกเลยว่าชุดแบ่งปันนะคะ อันนี้รายการที่ 7 ต่อไปรายการที่ 8 ซุ้มกอเนื้อดำทรงเครื่อง รายการที่ 9 หลวงพ่อแดง หลวงพ่อเจริญ รายการที่ 10 ตะกรุดสามสี ลายธงชาติ รายการที่ 11 พระนางพญา โอ้โหองค์นี้หน้าอกนูนๆนะคะ สวยๆเลยเนื้อผิว นี่มวลสารขึ้นให้เห็นชัดๆเลย รายการที่ 12 พระ ผงสุพรรณ พระผงสุพรรณ รายการที่ 13 พระศิวลี รายการที่ 14 พระปานขี่ไก่ รายการที่ 15 พระ พุทธชินราช รายการที่ 16 พระสมเด็จฝังพลอย ด้านหลังฝังตะกรุด รายการที่ 17 วัดกิ่งแก้ว หลวงปู่เผือก รายการที่ 18 เหรียญหลวงพ่อพัด รายการที่ 19 หลวงพ่อเกษม ปี 2518 รายการที่ 20 พระซุ้มกอ รายการที่ 21เอ้ย เมื่อกี้ไม่ใช่พระซุ้มกอ องค์นี้รายการ 20 พระผงสุพรรณนะคะ รายการที่ 21 พระซุ้มกอพนมมือไหว้นะคะ ก็อาจจะเบลอๆบ้างนะคะ โอเค ต่อไปต่อนะ รายการที่ 22 ซุ้มกอนะคะ รายการที่ 23 เหรียญหลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษ รายการที่ 24 เหรียญหลวงปู่แหวน เหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาล รายการที่ 25 พระมเหสวนกับพระรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ รายการที่ 26 หลวงพ่อเกษมปี 17 รายการที่ 27 นะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์ช้างสามเศียรนะคะนี่เอาไป 2 เหรียญเลยนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะลดแลกแจกแถมกันไปนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 28 นะคะ พระขุนแผน หูพายกุมาร รายการที่ 29 เหรียญหลวงปู่แพ้วปาวโร ปราบไพรี <coughs> รายการที่ 30 อันนี้จะเป็นพระปิดตาเหรียญหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ 3 เหรียญ รายการที่ 30 รายการที่ 31 พระนางพญา รายการที่ 32 มี3เหรียญนะคะ หลวงปู่ดู หลวงพ่อ สด แล้วก็เหรียญหลวงปู่ดูนะคะ หลวงปู่ดู2เหรียญเลย อุ้ย รายการที่32นะคะ รายการที่33รายการที่34นี่ได้มาคู่กันแบ่งปันไปเลยคู่กันนะคะ อันนี้ เนี่ยเป็นพระยืนยืนนะคะ หนูไม่มั่นใจว่าชื่อพระอะไรนะคะ รายการที่34นะคะ รายการที่35หลวงปู่แหวน รายการที่36เหรียญหลวงพ่อกวย 2512กับเหรียญหลังยันเต็มนะคะ รายการ36รายการที่37ปิดตาหลังแบบกับปู่ทวด2หน้านะคะ จัดชุดไปเลย ปิดก่อนได้ก่อนนะคะ เพราะว่านานๆหนูจะจัดโปรโมชั่นนะคะ37รายการที่ อุ้ยเมื่อกี้30ถูกแล้ว อันนี้38หลวงพ่อเดิม รูปหล่อหลวงพ่อเดิม39เหรียญหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม สุดท้ายนะคะ40พระซุ้มกอนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวค่อยจัดกันใหม่นะคะ มีน้อยแล้วเนาะ ก็อันนี้40นะคะ แล้วก็ฝากพระชุด1ชุด1ตะกร้านะคะ นี่ น่าจะประมาณ30กว่าเหรียญน่าจะได้อยู่นะคะ ชุดนี้ เนี่ยมีเหรียญหลายหลวงพ่อนะ มีพ่อเอียด้วย มีปู่โต๊ะ แล้วก็เป็นพระแบบนี่ อันนี้อะไร พ่อคูณ เนี่ยพระนี่หนูไม่ค่อยรู้จักนะคะ เป็นพระส่วนมากน่าจะพื้นที่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เป็นพระเหรียญนะคะ ประมาณ 30 กว่าเหรียญนะคะ ตะกร้านี้หนูขอ 500 บาท รวมส่งนะคะ 30 อะไรวะ น่าจะ 32 33 เหรียญเลยนะคะ พระเหรียญนะคะ เนี่ยขายเลยหมดแล้วนะคะ พระชุดนี่จัดเลยชุดนี้ 500 บาทชุดสุดท้าย EP นี้นะคะ ที่เหลือ 3 องค์ 300 นะคะ แล้วก็ที่จัดชุดในถุง 3 องค์อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือรวมเป็นรายการได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ